วันนี้เราจะมาดู เพื่อนเล่นบอลกันนะคะ คนสีฟ้าคือต้าเป็นโกลคนเสื้อสีดำใส่รองเท้าฟุตซอลคือเส้นใหญ่เนาะ คนเสื้อสีเหลืองเป็นโกลอยู่ตรงนั้นคือ ห้าเอ๊ะกุ้ง คนเสื้อสี คนกางเกงสีส้มเสื้อสีฟ้านะคะเป็นชื่อห้าเนาะคนนี้ชื่อเพียวเนี่ยประตูชอบเตะโดนบ่อยมากดูดิ ดูดิดูดิเห็นปะ เป็นคลิปที่น่าอายเนาะ
เมื่อกี้เตะแรงแล้ว
โกก็จะอยู่นิ่งๆชิงชิงนิ่ง เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่เล่น เลยค่ะ โอเคมากดตัวนี้ นี่ นี่นะ ราทับตรอนนี่คือเส้นใหญ่และผุดพองเพียว บน นี่ทุกคนบอกเลยนะว่าต้องเอาคลิปนี้ไปแชร์ เอาไป ลง TikTok แล้วก็ YouTube ติดตามกันด้วยนะ นี่ต่อเลย Girl Girls อะไร นี่ นี่ประตูที่ชอบ เห็นปะ น้ำตาลน้ำตาลแต่ละ นี่ น้ำตาล ดูดิในประตูนี้ นี่ลูกบอลไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว เร็ว What อันนี้ทีมลิเวอร์พูล นี่ เมื่อกี้มีเนื้อหาคำหยาบแต่ว่าตัดออกไปแล้ว
เดี๋ยวพุ่งลงคุณเหนื่อย
นี่ ดา งั้น เดี๋ยวดูเล่นอีกสักตาแล้วจบคลิปดีกว่า ขี้เกียจถ่าย สองสามรอบพอ พอ
มาไหม บอกว่าอย่าเล่นแรง
เมื่อหาเมื่อกี้เป็นเนื้อหาแรงไม่ควรทำนะคะ ไม่ควรไปเตะ
เนี่ย โอ้โหคุณนึกว่า
ยุงเต็มเลย ยุงมันเยอะมากเลยนะ
ไปดิ
ตาเป็นโกตาไม่ได้เล่น เฮ้ยรถมาทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่เราไปกันเลย โอเคเมื่อกี้รถผ่านไปแล้วเมื่อกี้แป๊บๆเลยมีรถคันนี้เนาะ นี่นะคะเราก็จะมาถ่ายต่อ ดูเล่นกันอีกสักตาละกันเนาะแล้วก็พักกันเลยบลาพลิงจูดูดูดูรุ ดูดิ คนรอด้วย ดูดิ เห็นปะ นี่ ใครก็ไม่รู้เตะเมื่อกี้ อันนี้เสื้อสีดำเนาะ รถ เห็นรถตรงนี้ไหมเนี่ย รถตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงนั้นน่ะ นั่นน่ะ รถเราเอง นี่
โอ้โห ของในแอปติ๊กต็อกดีเลยนะ
นี่ ดูดิ โอเค งั้นเดี๋ยวขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบายค่ะ